ข้ายินดีรับโทษทั้งหมดที่ข้าสมควรได้รับ
ราชาปีศาจสูญเสียความทรงจำจนหมดสิ้น ปกป้องสระน้ำตั้งแต่นั้นมานานกว่า เก้าร้อย ปี
โลกมนุษย์นี้ช่างน่ากลัว เมื่อชีวิตดับรู้ว่าต้องกลับมา
แซงร้องไห้จนหน้าตาน่าเกลียดหมดแล้ว เดี๋ยวสิ ทุกคนหายไปไหนหมด ปีศาจทั้งนั้นเลย ที่นี่ที่ไหนกัน หรือว่าข้าจะหลุดเข้ามาในแดนสวรรค์ บนโลกใบนี้ มีบุรุษที่งดงามถึงเพียงนี้ด้วยเหรอ
เจ้าเป็นใคร เหตุใดเป็นเช่นนี้
นางกับท่านเหมือนกันเป็นร่างไร้เงา
ปีศาจไม่อาจอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ ท่านเองก็ทำผิดกฎ
หานเซิงเป็นแค่สตรีตัวเล็กๆ สัญญาว่าจะทำให้ท่านมีความสุข ถ้ามีชะตาร่วมกันแม้จะอยู่ห่างไกลหลายพันลี้ก็จะต้องได้มาพบกัน
ดูได้ที่ โมโน แม็กซ์ สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง